เกิดอะไรขึ้น เป้ยปานวาดโพสต์ภาพแอดมิทโรงพยาบาล แฟนๆแห่ให้กำลังใจ หลังจากก่อนหน้านี้เจอมรสุมชีวิตเกี่ยวกับครอบครัวทำให้เกิดประเด็นดราม่าจนต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่หลายครั้งสำหรับนักแสดงสาวเป้ยปานวาดค่ะ แต่เรื่องทุกอย่างก็จบลงได้ดี ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง พร้อมกลับมารับงานบันเทิง และดูแลลูกทั้งสองคน อย่างน้องโปรดและน้องปาลินไปด้วย แต่ล่าสุดค่ะ สาวเป้ยก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการและชาวเน็ต ออกอาการเป็นห่วงอีกครั้งแล้ว หลังจากเจ้าตัวได้โพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพที่ตนเองนอนอยู่บนเตียงอยู่ในโรงพยาบาล พร้อมกับอีโมจิเป็นรูปหน้าไม่สบายใจสีเขียว ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นที่สาวเป้ยต้องมานอนที่โรงพยาบาลในครั้งนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้สาวเป้ยหายป่วยกลับมาแข็งแรงไวๆนะจ๊ะ